ครับ มื้อนี้เฮาก็มาพ้อป่าข้างทางนะครับ ลองเข้าไปเบิ่งครับว่ามีโตบ่ครับ อู้ มาปะกะพ้อเลยครับ อู้ นี่ครับ มาปะพ้อเลยครับ โอ้โห หมานอีหลีครับ หมาน หมาน หมานครับ หมานคักหมานแน่ครับพี่น้องครับ ข้างลาดยางเลยครับ เข้ากันเลยครับผม กำลังงามครับ เอาง่ายครับ ทางนี้ง่าย ง่ายสุดๆ ต้นมะขามเทศน้อย ได้แล้วครับ ฮังหนึ่ง ไว้รถก่อนครับ หาเบิ่งอีกครับ มีฮังหนึ่งครับ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับ ว่าสิหมานบ่ ฮังทางพุ้นบินแซวซะเลยครับ เบิ่งฮังนี้ มีบ่ครับ อู้ มีครับ อู้ นี่ครับ อู้ มีฮังหนึ่งแล้วครับ โอ้ ติดกันเลยครับ สองฮังแล้วครับผม ไปหาเบิ่งข้างทางอีกครับ โอ้ นี่นะครับ นะครับ ใหญ่เท่าไรครับ พอได้อยู่ครับ ฮังน้อยฮังอ่อนอยู่ครับ ยังหาเรื่อยๆ ครับผม นี่ อู้ มีแล้วครับ โอ้โห มีหลายครับ มีหลายคักหลายแน่ครับ กำลังงามครับ ฮังน้อยแต่กำลังงามครับ แป๊บเดียวครับ สี่ฮังแล้วครับ หาต่อไปว่าจะมีบ่ครับ จอดรถหาต่อเลยครับผม ทางลาดยางนั่นแหละ สิหมานอีกบ่ อู้ อยู่จ่อๆ เลยครับผม ง่ายๆ เลยครับ ง่ายเลยครับผม ถ้าบ่แม่นผึ้งน้อยนะครับ ภาษาอีสานเขาเอิ้นผึ้งกะโปะ ใหญ่สุดส่ำนี้แหละครับ ไปต่อแล้วครับ โอ้ หลายคักอีหลีครับ กอไผ่ครับ นะครับ กอไผ่ด้วยครับ เราก็ได้หกฮังแล้วครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ มื้อนี้หมานครับ มื้อนี้ก็เอาแค่หกฮังแค่นั้นแหละครับผม กดติดตาม กดซับสไครบ์นำเด้อครับเด้อ ได้เบิ่งคลิปต่อๆ ไปครับ สวัสดีครับ